ครับ อย่างแรกเลยนะครับก็กับผมในฐานะตัวแทนบริษัทโรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ติ้งกู๊ดส์จำกัด นะครับรู้สึกเป็นเกียรติที่ ในวันนี้ เป็นวัน ครบรอบพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับหกรอบ เราก็ถือโอกาสนี้ในฐานะที่เป็นตัวแทนของชุมชนลาดกระบังนะครับ ได้จัด งาน จักรยานขาไถหนูน้อยนะครับ เราต้องการที่จะส่งเสริมกีฬานะครับให้กับประชาชนชาวไทยทุกคน นะครับ จักรยานขาไถหนูน้อยขาไถเนี่ย เป็นกีฬาที่เด็กเริ่มได้ตั้งแต่สองขวบแล้วเราก็จัดแข่งนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นะครับ แล้วก็ได้ถ้วยจากท่านพลเอกเดชา นะครับเหมกระศรี ผมคิดว่า ถ้าเกิดว่าเด็กน้อยตั้งแต่สองขวบเนี่ยรู้จักการ เล่นกีฬานะครับรู้จักการรักกีฬารู้จักน้ำใจนักกีฬานะครับตั้งแต่เยาว์วัยนะครับจะทำให้ เด็กเหล่านี้เนี่ยเจริญเติบโตเป็น ส่วนที่มีประโยชน์ต่อสังคมนะครับแล้วก็ปลูกฝังนะครับ นิสัยรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นะครับ ทำให้ เด็กเหล่านี้เนี่ยนอกเหนือจากการที่จะได้สร้างทรัพยากรที่ดีของชาตินะครับยังเป็นการส่งเสริมนะครับ สถาบันครอบครัว ให้แข็งแรงแน่นแฟ้นขึ้นนะครับ เราก็เป็นส่วน เล็กน้อยในการส่งเสริมกีฬาดังกล่าว นะครับแล้วก็ เราได้มีสถานที่ตรงนี้นะครับที่เราเรียกว่า เอฟ บี ที Place นะครับอยู่ในศูนย์กลางของชุมชนลาดกระบัง นะครับติดกับ เทคโนลาดกระบัง ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมให้กับ เยาวชนนะครับได้มาออกกำลังกาย นะครับแล้วก็ ในฐานะที่ เอฟ บี ที เกิดมาจากเขตลาดกระบังนี้เราก็ยินดีที่จะ มอบสิ่งดีๆคืนให้กับชุมชนลาดกระบัง ครับก็ หลักๆนะครับ สถานที่ตรงนี้เนี่ยเคยเป็นโรงงานผลิตของ เอฟ บี ที นะครับตอนนี้เราได้ย้ายออกไปห่างจากเมืองอยู่ในเขตหนองจอกแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราเป็น หอพักนะครับสำหรับนักศึกษา หลักๆก็คือนักศึกษาของเทคโนโลยีลาดกระบัง แล้วก็ยังมีชุมชนของสุวรรณภูมิ นะครับที่ที่สามารถเชื่อมจากด้านหลังเข้ามาได้นะครับเราก็มี fitness center นะครับ ที่เราใช้บริการประชาชน นะครับแล้วก็มีร้านค้ากีฬานอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นพื้นที่ให้ คนมาหา มาซื้อหาของกินนะครับ แล้วก็ สนุกสนานกัน ทั่วไป ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ เอฟ บี ที เราก็ส่งเสริมกีฬาในทุกประเภทนะครับแล้วก็ในช่วงหลังที่เรามีสวนกีฬากมลซึ่งเป็นสนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ ระดับนานาชาตินะครับ แล้วก็ เรามีพื้นที่ตรงนี้ซึ่งสร้างกิจกรรมให้หนูน้อยมามาได้ออกกำลังกายกันก็อยากจะ เชิญชวนให้คุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมนะครับให้ให้ลูกๆ ทุกคนได้ออกกำลังกาย มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ รู้จักน้ำใจนักกีฬาแล้วก็เป็นคนดีของสังคมต่อไป ครับ